เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ย ไม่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  เชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
ผักสุกหมดแล้วเนี่ยก็กินก่อนสิ ตกงานอยู่ไม่ใช่เหรอมึงอะ เอาไงต่ออะ
มึงรู้ได้ไง อย่าบอกนะว่ามึงเดา
กูแอบได้ยินน่ะ บอกตรงเลย กูก็ไม่ใช่คนตอแหลปะ เนาะ
อืมก็จริง มึงก็แค่พูดตามที่มึงคิดนั่นแหละว่ากูอ่ะได้มาเป็นแอร์ก็เพราะมึง
อ่ะ ก็มันจริงนี่ ที่มึงได้เป็นแอร์แกมรัสแอร์ไลน์ก็เพราะกูปะ มึงไม่เคยคิดจะเป็นแอร์เลยด้วยซ้ำ
จ้าแม่คนเก่งเก่งอยู่คนเดียวเลย
แต่ที่จริงแล้วอะเรียกเขารับมึงก็เพราะตัวมึงเองปะ ตอนที่ เอช อาร์ เขาซาลาเปาติดคออะ ถ้าไม่ได้มึงช่วยชีวิตเขาไว้อะ เขาก็คงไม่มีชีวิตมารับกูเข้าทำงานหรอก
งั้นมึงก็ขอบคุณกูสิ ชิ้นนี้น่ากินอ่ะ
อันนั้นมันแดงไม่ได้เดี๋ยวกูปิ้งให้
มึงก็สอนกูสิกูทำไม่เป็นน่ะ
จะสอนทำไม กูก็อยู่ปิ้งให้มึงอยู่นี่นี่ไง
มึงว่ามันแอบยูริป่ะ
อุ้ยกูจะอ้วกทุเรศ